คันเจ้าได้ขี่ช้างอย่าลืมหมู่งัวควาย มันหากคูณคนทางต่างดีคนกำ ช้างหากดียามเข้าสงครามได้ขี่ ดีเมื่อเข้าเขตห้องนครกว้างอาจองค์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะครับ ขอบคุณครับ
มันกำลังต่อรองกันนะครับตอนนี้บรรยากาศ ต่อรองกัน ดูนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ คึกคักคึกคืนนะครับ เปิดเท่าไรครับตัวนี้ 45,000นะครับเป็นกล้วยเนื้อเนาะ เป็นกล้วยเนื้อนะครับสภาพ สูงนะครับ130ขึ้น130ขึ้นนะครับตัวนี้ เป็นครัวเนื้อ กล้วยเนื้อ อายุจักปีแล้วครับ 3-4 ปี นะครับ 3-4 ปี ดูนะครับพี่น้อง ดูเบิ่งบันท้ายมันเนาะ บันท้ายนะครับ <coughs> พี่ฝากเบอร์โทรนะ อะไรก็
081-681-1747
081-681-1747เนาะ อยู่ไสพี่พิกัด พี่บุญมังสาหารนะครับ พี่บุญมังสาหารบ้านยังครับเนี่ย
ไว้ไต่ครับ
บ้านไร่ใต้นะครับอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ มาทุกอาทิตย์จะบ่
มาอาทิตย์ครับทุกนัดครับ
ทุกนัดเนาะเน้นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์นี่กล้วยจะหลายนะครับ เอามันมานะพี่เด้อขอบคุณหลายๆครับได้จอดหลายมันได้ 50,000 กว่านะครับต่อรองตกลงกันได้แล้วนะครับโคมนี่ กล้วยลูกแรกเนาะ ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้พี่ แม่เพิ่นสูง130ขึ้นเนาะ ซื้อไปเลี้ยงเองบ่ครับเนี่ย เออนะครับพี่น้อง เอาแบบนี้ละมาตรฐานเนาะบ่ต้องย่านมัน เห็นลูกชัดเจน ครับ ลูกชัดเจนเลยเนี่ย บ่ต้องย่านมันนะครับพี่น้องแต่ซื้อแนวเนี่ย ลูกจักเดือนแล้วเนี่ยลูก
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าว่า2 เดือนยังใหญ่ป่านนี้ ตัวนี้มัน ซื้อขายกันแล้วนะครับตัวนี้ พี่น้อง ตัวนี้ซื้อขายกันแล้วนะครับมันโอ้กล้วยอย่างนอนแนวเนี่ย ไม่เคยเห็น ว่าแม่นกล้วยร่อนกับบ่แม่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยางเบิ่งเด้อครับพี่น้อง กล้วยสีแดงครับนี่ เปรียบเทียบกับตัวข้างๆกันนะครับ ตรงข้างกันนี่จะเป็นสีดำนะครับสีปกติบ้านเฮาแต่ว่า ตัวนี้ มันออกเป็นสีแดงน้ำตาลนะครับขนเพิ่นออกเป็นสีแดงน้ำตาล ไม่กล้วยฝรั่งบ่เนี่ย ไม่ได้พ่นสีเนาะ แปลกว่ะ ผมนึกว่ากล้วยพ่นสีบ่แม่นนะครับ เป็นควายธรรมชาติ พันธุ์หยังครับเนี่ยเคลื่อนพันธุ์หยัง
มีใบอันซื้อขายเนาะ มี
โอเค กล้วยสีน้ำตาล ขนส่วนข้างจะสีแดงนะพี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
อยู่บ้านไหนครับกล้วยเนี่ย
อยู่สิงห์ใหม่ครับ
กล้วยศรีเมืองใหม่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับ กล้วยอำเภอศรีเมืองใหม่สูงสองตัว เป็นตัวเถอทั้งสองเนาะ
แม่นครับ
สูงประมาณ130ขึ้นนะครับ กล้วยสูงประมาณ130ขึ้น ที่อ้ายเราให้ผมเบิ่งนี่มันเป็นอีหยังนี่ ที่สมมาบ่
แม่นแม่นแม่น
ดูนะครับ ชื่อฟาร์มเจ้าของแม่พันธุ์เพิ่น หน้าบุญว่าซั่น หน้า <laughs> กล้วยแดงบ่เคยพ้อนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับกล้วยแดง
เห็นแต่งัวแดง แล้วบอกกล้วยแดง
เคยเห็นแต่งัวแดงยังวะ เพิ่งเห็น กล้วยแดงเนี่ยนะพี่น้อง เบิ่ง วันที่ผสมถ่าย
เอาเมื่อไรลูกพี่
เนาะ ซื้อว่าหยังนี่
งอ
หน้าบุญ ชื่อพันธุ์ พันธุ์หยังนี่พี่ เขาว่าพันธุ์หยัง
นี่
นี่เนาะ เจ้าร้าน 500,000 นะครับ บ้านดงเพิ่ง
แม่นครับ
อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ พี่น้องสนใจเนาะ ควายผู้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ไหนเนาะ
แม่นแม่น
ควายจักปีครับเนี่ย
กล้วยปีปลายครับ
ควายปีปลายนะครับ พี่น้อง ดูนะครับ ควาย1 ปี ปลายๆเนาะ
แม่น
ราคาจะเปิดเท่าไหร่
เปิดไป 70,000 ครับ สองตัว
สองตัว 70,000
แม่น
ถืกตัวละ 35,000 นะพี่น้อง ราคาต่อรองไหนเห็นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้คือราคาอยากเนาะ
แม่นแม่น
ราคาอยากเปิดไว้นะครับ 70,000 ให้เราสามารถว่าต่อรองได้เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ อยากเข้ามาอยากซื้อนะครับ ควายแปลกๆ ควายแดง เคยเห็นแต่งัวแดงเนาะ ตัวนี้ควายแดงนะครับ สองตัว ราคาฮ้องไว้ 70,000 เนาะ ก็นี่ก็จะมีคนติดต่อตลอดนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราโทรศัพท์
ฮะ
ให้อ้ายแล้วโทรก่อนนะครับ เดี๋ยว 0833
78
78
1977
1977 เนาะ
ครับผม
นะครับ พี่น้องผู้ใดนะครับ ได้ยินแล้วนะครับ อยากได้ราคาเพิ่นฮ้องไว้ 70,000 นะครับ ต่อรองได้ โทรเข้ามาหาอ้ายแล้วนะครับ ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เนาะ 0833 เท่าไหร่อีก
78
78
1977
1977 นะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ มีรถรับส่งอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม ส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรี 100 กิโลนะครับ ควายแดง อ้าว มันกะฮู้อยู่ตัวนี้เนาะ
ฮะ
มันฮู้อยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณหลายๆ เอามาอีกตัวมานี่
เอามาหลายอยู่ครับ
บ่ ปล่อยออกไปแน่แล้วเนาะ
ครับ นี่ก็ตัวใหญ่มัน
ครับผม อ่ะพี่ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ งามแฮงตัวนี้ เอา บ่มีคือเจ้าเนาะ ควายนะครับเนาะ26ว่าซั่นตัวนี้นะครับควายตัวนี้26ว่าซั่น26,000
ตัวนี้ก็3 กว่าแม่พันทอง
หลายปานใดตัวใหญ่เนี่ย
ก็ได้
พอพันแม่นบ่ พอพัน70,000ดูนะครับเดี๋ยว ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ70,000 บาท ควายใหญ่ <coughs> สูงประมาณ140ขึ้นเนาะ เอาฝากนะ จะได้ยินเสียง ควายใหญ่นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งควายใหญ่
ควายอายุน้อยๆ
ควายโตสูง140ขึ้นนะครับเพิ่นห้องไว้ที่70,000นะครับ
แม่นครับ
ผู้ใดอยากได้ควายไปเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้บ่เป็นควายเนื้อเนาะ
บ่ครับเลี้ยง
เพราะว่าควายเนื้อผมไปเบิ่งมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นโซนควายพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่นครับ
พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ น่าจะเข้าฉลกเลยสูงประมาณ140อ้วนท้วน
ควาย
พันธุ์หยังพี่
เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติพร้อม
แม่นครับ
พันธุ์หยังคะเนี่ย
<coughs> ลูกกลมเด้อครับนี่
ฮะ
ลูกหลอด
ลูกหลอด
แม่นครับ
ลูกหลอดนะครับพี่น้อง
ลูกเบิ่ม
ลูกไอ้เบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
อ๋อลูกเบิ้มพันล้านนะครับ ดูนะครับ งามนะครับพี่น้อง70,000ต่อรองได้อยู่บ่เนี่ย
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับราคาอยากที่70,000นะครับ
ราคาเรา
ท่านที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าอยากได้นะครับโอ้ตัวนี้ผมนำเสนอได้เลย สวยมาก สูง140ขึ้น
แม่นครับ
หางเกือบลากพื้นเลยนะครับ หางเลยสนนองนะครับ ดูนะครับ เชื่องอยู่เนาะ
แม่นครับเสี่ยงครับ
จับบายได้นะครับ
ผู้หญิงเบิ่งก็ได้ไปไสง่าย
จับบายได้ นะบันท้ายเพิ่น บันท้ายสูงใหญ่นะครับ สูงประมาณ140ขึ้น ตันคูโลครับแนวเบิ่งซ้ำไหนซ้ำหนึ่งว่าเป็นกล้วยเนื้อพุ่นเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่แม่นกล้วยเนื้อนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ
อายุเพิ่น
ควายแม่พันธุ์
2 ปี6เดือน7เดือนเท่านั้นครับ
ครับผม
อายุเพิ่น
อายุปี
2ปี7เดือนครับ
2 ปี 7 เดือนเอาไปสมได้เนาะ
ครับ พร้อม
พร้อมแม่นบ่
<laughs> พร้อมผสมไปเลย
พร้อมผสมนะครับ
เอาไปฝึกเอาครับ
ไปฝึกได้ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีผลงานแม่นบ่
ยังครับยังเป็นควายอ่อนอยู่ครับควายน้อย
ยังไม่มีผลงานนะครับช่วงนี้ ยังไม่มีผลงานแต่ว่าพร้อมที่ผสมได้นะครับ
แม่นเอาไปคุ้มฝูงหัดเอาครับ
ดูนะครับ สูงยาวเข้าดี บรรยากาศนะครับผมถ่ายเบิ่งภาพรวมนะครับ ภาพรวม สวยงามนะครับกล้วยตัวนี้ เหมาะมากที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
อยู่บ้านไหนพี่
ยุทธการครับ
ตะการพืชผลบ้าน
มันสะพือครับ
ตะพือนะครับแหล่งควายงามตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
<laughs> แม่น ครับผม
หม่องเก่านะครับพี่น้องตะการมามื้อนี้ว่าแม่น10 ล้อหนึงหมดแล้ว
<laughs> มาหลายครับ
เนาะ มาหลายตลอดนะครับมาพอกันทุกนัด
แม่ ครับผม
เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร061
061
072
072
ครับ8644
644
ครับผม
นะครับโทรมาหา
ตัวใด
นายฮ้อยเพิ่นเลยนะครับ
ครับ
ตามเบอร์โทรเลยมีหลายตัวปัจจุบัน
ก็มีเป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกก็มีนะครับ
แม่นครับ
เนาะพี่น้องอยากได้เป็นแม่ลูกก็มีเน้นควายเนาะอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับเน้นควาย
เน้นควายบ่มีงัวนะครับ
บ่ครับ
พี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะครับ สนใจนะครับไล่มาบอกหรือว่าจะโทรหาเลยก็ได้
ครับผมติดต่อได้ตลอดครับ
ติดต่อได้มีรถรับส่งเนาะ
ส่งฟรี100 โลไปเลย
ส่งฟรี100 กิโลนะครับส่งฟรี100 กิโล ขาทกขาถอนมาเนี่ย
รับประกันครับ รับประกันคู่แนว
รับประกันทุกแนวนะครับเนาะสุดยอดนะครับ
ครับ ครับ
หาอย่างนะครับรับประกันทุกแนวแนวเนี่ย เอามันหมานเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องอะไรพี่
27,000
27,000นี่คือราคาอยากนะครับ
ราคายา
ราคาพี่น้องต่อรองได้นะครับ27,000ห้วยสูงประมาณ130เนาะ
แม่น
ประมาณ130นะครับพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวผมจะพายางเบิ้งนะครับหน้าหนัง ตัวผู้หรือตัวแม่พี่
ตัวผู้ ไม่ผู้
กล้วยเป็นพอพันธุ์ไหนเนาะ กล้วยผูนะครับ บักเถิกเนาะ ดูนะครับพี่น้อง หมาง่าย ขาแข็ง ขาถกขาถอนยังบ่ ปกตินะครับบ่มีขาถกขาถอน งามนะครับ เข่าสโลก ขนเพิ่นออกจะเป็นสีขาวทองเนาะพี่เนาะ สีขาวทองนะครับห้องไว้ที่27,000นะครับ27,000ต่อรองได้เอื่อยแล้วว่านะครับ ดูนะครับ พี่น้องที่เขามารับชมนะครับก็ถ้าอยากได้นะครับ โทรมาหาเราได้เบอร์โทรนะพี่
เบอร์โทรบ่ได้ถือ
ไม่ได้ถืออยู่บ้านไหนครับ
อยู่ไผ่ล้อม
ไผ่ล้อมมีอยู่บ่ของพี่เบอร์โทรมีบ่
ตะการ
โอ้ยหลง
อ๋อหลงเนาะเอาบ้านก็ได้
บ้านไผ่ล้อม
ไอ้แล้วอยู่บ้านไผ่ล้อมนะครับตำบลตากแดด
แม่น
อำเภอตะการพืชผล
พี่ลงแล้วลงแล้ว
อำเภอตะการพืชผลนะครับ พี่น้อง น่าจะมีคนมาเอากับเรื่อยแล้วนะครับ
พ่อใหญ่ถือ
จะมีคนมาเอาแล้ว เดี๋ยวก็ได้เนาะครับเนาะกำลังต่อรองกันนะครับ มันหมานนะพี่เด้อ ขอบคุณครับมันหมานครับเอื้อยแล้วจะเบิดแล้วนะครับแล้วมาหลายตัวอยู่เหลือตัวเดียวมันขายบ่แพงครับ ตัวนี้ห้องไว้ที่27,000ตัวนี้ราคาเปิดหัวเตือนนะครับ พี่น้องที่เขามารับชมนะครับ อาจจะบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นมาจองกันแล้ว <laughs> อาจจะบ่ทันนะครับ บ่เป็นหยังครับไม่มีหลายอยู่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหม่ต่อไป ตอนนี้ยังไม่ปล่อยเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับที่กำลังรับชมตอนนี้นะครับท่านต้องการเนาะตัวนี้ควายแม่พันธุ์นะครับ ควายแม่พันธุ์งามพอสมควรสูงประมาณ130บวกนะครับ
สม2 เดือนแล้ว
สมแล้วมันบ่
สมโตสมโต
สมตัวแล้วนะครับ ตอนนี้สมตัวประเทศ ควายงามเนาะอายุจักปีพี่
ก็ไง2 ปีกว่าเลย
2 ปีกว่าเนาะ
แม่นแม่น
สมมาแล้วนะครับสม
สมโต
สมโตมาแล้วจักเดือนครับ
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนเนาะน่าจะติดแล้วเนาะ
ติดคือว่าติด
บ่ขึ้นนะครับบ่ขึ้นอีกสมมา2 เดือนเนี่ยน่าจะติดแล้วนะครับ ขาทุกขาถอนบ่
ประกันเลย
ประกันนะครับ ควายเพิ่น ควายแม่สาวมันบ่
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวยังบ่เคยผ่านลูกนะครับ ยังบ่เคยผ่านลูกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกัน งามอยู่นะพี่น้องเด้อ ขาเป็นสีสันนะครับเนาะพอไปเลี้ยงอยู่สูงประมาณ130บวกเบอร์โทรนะพี่
082
082
750 3744
7 เอาซาซา750
3744
3744นะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับถ้าต้องการโทรมาด่วนเลยตอนนี้นะครับเบอร์อยู่กับบ่ายเรานะครับเนาะ
เปิดไปราคา42,000
เปิดที่ราคา 42,000นะครับราคายานะครับต่อรองไหนเนาะ
ครับ ครับต่อรองหน่อยครับ
มีรถรับส่งมาครับ
มีครับมี
มีรถรับส่งนะครับพี่น้องอยากได้ กล้วยแม่พันธุ์งามเนาะราคาที่ 42,000ต่อรองได้นะครับตัวนี้ต่อรองได้ นะครับ โทรเข้ามาให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับอาจจะได้ส่วนลดนะครับเนาะอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านเกษตรนี่อยู่
บ้านเกษตรวารินเฮาเนี่ยบ่ไกลนะครับเป็นมีรถรับส่งมาถูกนัดวันอาทิตย์เนาะพี่เนาะ
แม่น พอดี ครับมาตรงนั้น
โอเคมันหมานะพี่เด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับดูนะครับพี่น้องตอนนี้ผมจะพาเบิ่งกล้วยพ่อพันธุ์นะครับ สูงประมาณ140บวกนะครับสูงใหญ่เลยตัวนี้ อายุกี่ปีแล้วพี่
อายุบน
ตัวนี้
2 ปีกว่าครับ
ประมาณ2 ปีกว่านะครับพี่น้องพร้อมที่ไปผสมเลยเนาะ
ครับ
พร้อมผสมพันธุ์นะครับอายุประมาณ2 ปีกว่านะครับ สูงประมาณ140บวกนะครับ ค่อนข้างจะออกสีแดงเนาะสีแดงดำนะครับ อยู่นะครับเพิ่นยังตื่นสนามอยู่ <laughs> ยังตื่นสนามอยู่ ขาทกขาถอนบอ
บ่ครับ
ดูนะครับครบ หน้าเลี้ยงนะครับตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาดูนะครับ หน้าเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากได้กล้วยพ่อพันธุ์เนาะ สูงนะครับอ้วนเลี้ยงดีเนาะเลี้ยงดีนะครับกล้วยนี่ถ้ามันเลี้ยงดีเนี่ยมันจะอ้วนท้วนนะครับ
ครับ
ดูนะครับใครอยากเบิ่งถ่ายเนาะ ดูบั้นท้ายนะครับ หางถึงประมาณเพียงหัวเข่านะครับเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ มีลูกยังพี่ มันมีผลงานยัง ตัวนี้
ยังอยู่ครับ
ฮะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่เนาะ
ครับ
พี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับเนาะเอาเบอร์โทรนะพี่ฝากเบอร์โทรไปนะ
เบอร์โทรอะไรพ่อ
แจ้งเบอร์โทรนะ
พ่อเบอร์โทรเจ้าเท่าไหร่
พ่อมีเบอร์โทรป่ะ เบอร์โทรควายเฮา064 064เอามาเอาอันนั้นมาให้พ่อนะ พ่อถือไว้ เบอร์โทรใหม่พ่อ
064
เอาใส่ปากนะให้พี่น้องให้ได้ยิน 064
064 480
480นะครับ
4991
4991นะครับ พิกัดอยู่บ้านไหนพ่อ
พี่น้องกินเพนครับ
บ้านหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีผู้ใดอยากได้กล้วยพ่อพันธุ์งามนะครับเนาะ
ครับ
โทรมาหาแต่พอแล้วเลยนะครับ บ้านหนองกินเพน ตามเบอร์โทรเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
มีรถรับส่งอยู่บ่พ่อ
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องสนใจกล้วยงามอยากไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
โทรมาเลยนะครับ
ครับ
ติดต่อด่วนเลยนะครับ
ครับ
แจ้งเพื่อนเลยว่าผ่านช่องโชคไพศาลจะมีส่วนลดให้พร้อม
ครับ
มันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ผู้ใดแจ้งทางพันนะครับทางช่องโชคไพศาลเนาะหมู่มาเตยนี่ก็พี่ส่วนลดขอบคุณนะพ่อ นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ไล่ต่อไปนะครับเนาะ ขายยังขายยังท่านเนี่ย เบิ่งเนี่ย พี่ขายยังตัวเนี่ย เดี๋ยวเบิ่ง ดูควายแม่พันธุ์นะครับ สูงประมาณ130บวกเนาะพี่เนาะ
35นี่นะครับ
ประมาณ135นะครับแล้วว่าประมาณ135ขึ้น เป็นควายแม่พันธุ์มีจักลูกแล้วพี่
สามลูกครับ
สามลูกเนาะ มื้อนี้บ่ได้ลูกเพิ่นมานำแยกไปแล้ว
แยกขายแยกไปแล้วครับ
ผลงานเพิ่นนะครับได้ลูก3ตัวแล้วนะครับแล้วว่า ผลงานคือลูก3ตัวแล้วตอนนี้ผสมยังครับผสมมายัง
เขาว่าสมมาแล้วครับสมประทับโตได้3 เดือนนะครับ
ประทับตัว3 เดือนนะครับคือถ้าประทับตัว3 เดือนนี่พี่น้องมั่นใจได้เลยว่าติดแล้วเนาะ นะครับ
ก็บ่ฮู้กันครับซื้อเข้ามากันครับ
บ่มั่นใจ แต่ว่าปกตินี่ถ้าไม่เกิน1 เดือนเนี่ยมันจะถ้ามันขึ้นใหม่มันจะบ่ติดแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ไม่ขึ้นมา3 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ขึ้นมา3 เดือนนี่โอกาสประมาณ 50% แล้วนะครับพี่น้อง โอกาส 50% น่าจะติดนะครับ ว่าปกติถ้ามีการผสมนะครับบ่ว่าจะเป็นผสมหลอดหรือว่าผสมตัวนี่แค่เดือนเดียวมันก็จะขึ้นใหม่แล้วนะครับพวกนี้จะเป็นสัตว์เร็วนะครับพวกนี้จะมีอายุการตั้งท้องอยู่ประมาณ10 เดือนนะครับ ประมาณ10 เดือนนะครับมันจะอายุหลายกว่างัวแน่จักหน่อยหนึ่งนะครับมันเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับ เนาะน่าสนใจนะครับตัวนี้เอาล่ะเบอร์โทรมีมั้ยพี่
นี่ครับ 0933
0933
835361ครับผมก็อยู่กันทล่ม
835371
661ครับ
61นะครับ
ครับ
พิกัดอยู่กันทล่มแม่นบ่
ครับผม
กันทล่มนะครับอยู่ในอำเภอกันทล่มมีรถรับส่งนะพี่เนาะ
ครับผม
มีรถรับส่งนะครับพี่น้องที่กำลังดูนะครับถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับถ้าสนใจนะครับอยากได้ควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
โทรมาหาอ้ายแล้วเลยเนาะตอนนี้นะครับแจ้งไปเลยนะครับ
เปิด ไป 30,000 ครับตัวนี้
นะถ้าได้ข่าวว่าจากช่องโชคไพศาลนะครับมันจะมีส่วนลดให้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
มันหมานะพี่อยู่บ้านมีจักตัวนี่
อยู่บ้านก็มี
มีหลายบ่
3 ตัวครับ
มีอยู่3ตัวนะครับอยู่บ้านมีอยู่3ตัว เนาะมื้อนี้เอามาโชว์จักตัวครับ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
เอามาโชว์กันตัวเดียวมาดูบ่ตลาดนี่
ก็มาเรื่อยครับ
มาเรื่อยอยู่เนาะ
ครับผม
โอเคมันหมานะพี่เด้อ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ไล่ต่อไปนะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งควายที่เป็นโคมแม่ลูกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับท่านที่สนใจเนาะ
ครับ ครับ ท้องน้ำ 3 เดือน
แม่ลูกพี่
ครับท้อง 3 เดือนครับผม
ท้องพร้อม ท้อง3 เดือนซื้อ2ใน 3นะครับพี่น้องซื้อ2ใน3เนาะตัวนี้เนาะ
อ่า อยู่ 55
ราคาเปิด 55
55 ครับผม ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับผม
ราคาเปิดบ่แพงเลย 55นะครับต่อรองได้อีกต่างหาก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะพายางออมเนาะ
ครับ
ซื้อ2ใน3 ลูกจักเดือนนะพี่
ครับผม อ่า2 เดือนกว่าครับผม
ลูก2 เดือนกว่า
ครับ
ดูนะครับลูก2 เดือนกว่า โอ้ลูกก็งามนะพี่เนาะ
ครับผม
ลูกคือท้องใหญ่แท้
<laughs> มันเลี้ยงสมเลี้ยงกินดีเลี้ยงดี
มันกินดีบ่ โมเมนต์เป็นสร้างด้วย <laughs> นึกว่าเป็นสร้าง โอ้ทองก็ ขี้โพนเนาะลงทุ่งนะครับ
ครับแม่น
ลูกเพิ่นนี่ก็คือจะเป็นตะแพงครับนะครับ
อืม
แม่สูงประมาณ130เนาะ
ครับประมาณ
แม่130ลูกประมาณ120ขึ้นเนาะ
ครับ
แม่ท้องแล้วจักเดือนครับพี่
ครับประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่แหละครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง งามงามงาม อ่ะพี่ย่างครับแม่นะ เดี๋ยวจะเอาพี่น้องผู้ใดที่อยากได้คุ้ยบักตู้เนาะ
ครับ
คุ้ยแม่ตู้นะครับ คุ้ยเป็นโคมนะครับลูกเพิ่นกะ จังน้อยก็แยกกันเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แถมยังมีทองอีกนะครับเอาเบอร์โทรนะพี่
0873657126ครับ
087
3657
เอาเข้าปากหน่อย087
0873657126ครับ 126ครับ
3657 126
ครับตอน
ครับผม
รองราคาได้ครับผม
ต่อรองไหนเนาะพิกัดจะไหนพี่
ครับ เอาอยู่นี่เดี๋ยวนี้ละอยู่มาแต่เราเสียโคกคนละ
เดี๋ยวเราเสือโกกบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ ครับผม
ที่เราเสือโกกนะครับพี่น้องบ่ไกลนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ตัวนี้ควายเนื้อ ควายเนื้อเนาะท่านี้นะครับท่านี้เป็นควายเนื้อ ส่วนด้านหนึ่งอีกเป็น <coughs> ด้านนี้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะ ผู้ใดอยากซื้อขายซื้อเลี้ยงนะครับต้นนี้ บ่ นะครับสวยงาม เดี๋ยวไปเบิ่งท่านนะครับจังหน่อยจะพาไปเบิ่งงัวนะครับจังหน่อยจะพาไปเบิ่งงัว เนาะ บรรยากาศนะครับต่อรองตอนนี้ ดูนะครับ12,000ฝากเนี่ย ถือทั้งสองเลยพี่ ถือไว้ได้ใส่ปากไป ราคา กล้วยแม่พันธุ์นะพี่เนาะ
ค่อยผูได้
กล้วยผูบักเทิกตัวนี้
เถอะ
บักเทิกนะครับผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์นะครับเนาะบักเทิกกล้วยผูนะครับ เบิ่งนะครับ กล้วยผูพ่อพันธุ์ กล้วยผูนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งกล้วยผูนะครับกล้วยพ่อพันธุ์ ถ่ายเพื่อนนะครับถ่ายเพื่อน สูง130บวกนะพี่เนาะ
ในบ้านนี่ละ
สูง130บวกนะครับกล้วยพ่อพันธุ์ สูง130บวก สูงนะครับขาทกขาถอนบ่
รับประกัน
ไม่มีเนาะ
บ่มีบ่มี
กล้วยจักปีแล้วพี่
3 ปีไป
3 ปีปลายนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่มีขวาทกขาถอน3 ปีปลายมีผลงานยังเนี่ย
ฮะ
ได้ลูกจักโตละ
ให้ลูกสอง
ลูกสองแล้วเนาะผลงานเพิ่นนะครับ ลูกงามให้ลูกงามอยู่แล้วเนาะ ให้ลูกงามราคาอยากคือ นะพี่
ลูกเลยฮะ
ราคาอยากเท่าไหร่ก่อน
อยาก
ราคาอยากเปิด
32 32
32นะต่อรองไหนนะครับเนาะ
ต่อรองไว้
เอาเบอร์โทรนะพี่ เบอร์โทร
090
09 090เหนียวใส่ปากนี่เลย
090 609
609
8184
8184เนาะโทรมาหาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรเลย
ครับครับ
อยู่พิกัดอยู่ไหนกันเนี่ย
สีเดือนทอนครับ
สิรินธร
ครับ
มันหมานพี่ ขอบคุณหลายเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่นะครับพี่น้องครับท่านผ่านเนี่ยควายงามถือไว้เด้อ
ฮะ
ถือใส่มือไว้เอาใส่ปากไว้เด้อ
โอ้มันคือสิคักแท้เนาะบาด
ของแท้ของแท้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ
เออของแท้บ่นี่เออ
ถ่ายทอดสดเด้อนี่ผู้สาวเบิ่งนี่เนี่ย
เออ
ตอนนี้นะครับเบิ่งผู้บ่าวนะผู้บ่าวขายควายงามนะครับเนาะควายพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
โอ้ยคักปานหยังเนี่ยนี่ เออพอพันธุ์นี่
ผู้สาวกำลังเบิ่งนะครับท่านผู้สาวที่เขามาชมนะครับเนาะ
สุดยอดเนี่ยนี่
เบิ่งควายงามของอ้ายเรา
โอ้ยควายงามเนี่ย
สูงประมาณ 130บวกเนาะพี่เนาะ
โอ้ยหน่อย
หรือ140 ปุ่น
30 หน่อยๆอยู่ดอกเนาะ
140ปุ่นนะครับสูงนะครับ
เออ
เพราะว่าอ้ายเรานี่ก็ประมาณ170อยู่แล้วนะครับเพิ่นสูง170นะครับควายประมาณ140ขึ้นนะครับ
แม่นเนี่ยนะห้วย
ควายพ่อพันธุ์ เขียวเอื้องอยู่
โอ้ยคักปานหยังฮะ
จักปีละพี่ควายจักปีละ
3 ปีกว่านี่ละ
3 ปีกว่าเนาะ
ครับ
ควาย3 ปีกว่านะครับ สูงนะครับ3 ปีกว่าได้ลูกจักตัวล่ะ
โอ้ย ฮะ
ได้ลูกจักตัว
โอ้ย 15ตัวแล้วนี่
ว่า
ว่าแม่มันได้นี่จังว่ามันดากเดียบ
ลูกควาย 4-5 ตัวแล้วนะครับ
เออ15ตัวเนี่ยนี่
เดี๋ยวนะครับ ขาทกขาถอนบ่
บ่รับประกันม้วนค่าโทค่าถอนนี่
ขาทกขาถอนบ่มีนะครับเบิ่งเดี๋ยวผมยางอ่อมเบิ่งนะครับ
บ่มี ครับบ่มีนี่
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะเลยเอาเบอร์โทรนะพี่
ครับ099 036 2263นี่
099
036
036
2263
2263เนาะแจ้งเพื่อนเลยนะครับว่าเบิ่งจากช่องโชคไพศาลนะครับจะมีส่วนลดให้เนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับ แจ้งเพื่อนนะครับว่าดูจากช่องโชคไพศาลเนี่ยมีส่วนลดให้
ครับครับ
มันหมานะพี่เด้อ
ครับครับครับ
วิพิกัดอยู่ไหนเนี่ยท่านเริ่มถาม
นะ
อยู่บ้านไหน
พี่บุญครับ
พี่บุญมังสาหารบ้านไหนครับ
เนี่ยในใต้ครับ
บ้านไรใต้พี่บุญมังสาหารเนาะ
ครับ
อยู่บ้านมีหลายตัวป่ะพี่
ห้วยไรเนี่ยเนาะ
มีหลายอยู่เนาะเป็นของได้เนาะ
แม่นครับแม่นมีหลายตัวเลย
โอ้โทรหาไอ้เรานะครับ
แม่นครับ
มันหมานพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวครับครับครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่ง เด็ตัวเนาะ <laughs> เบิ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับตัวนี้ขายไปแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับ ขายทอดสดเนาะ
เอาแม่นี่ที่งาม
ห้วยหลายเนาะมันนี่เนาะขายหลายปานใดนี่ตัวนี้
11
11,000นะครับ ขายไปแล้วว่าจะเสียดายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาเบิ่ง <laughs> ผมยางมาสาโพด ตัวนี้11เนาะตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ไป แม่นี่27,000
ตัวนี้ขายยังเนี่ย
ยัง
โอ้ยังมาท่านขายพอดีล่ะสัมผัสเพิ่นเลยตัวนี้ไปแล้วเนาะโอเค
27,000
เดี๋ยวให้พอแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ขายเนาะเอาฝากถือ
คือเนี่ย
ไว้คือไม่ละใส่ปากไว้ เบิ่งนะครับเบิ่งควายแม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์เนี่ย
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ทั้งสองบ่ครับ
แม่ทั้งคู่
แม่พันธุ์ทั้งคู่นะครับเนาะ ควายประมาณ2 ปีเด้อบ่
2 ปีกว่าอยู่
2 ปีกว่าทั้งสองตัวนะครับสูงประมาณ130บวกนะครับพี่น้องที่เขามาชมนะครับเนาะสูงประมาณ130บวกนะครับ เป็นควาย แม่พันธุ์ทั้งสองนะครับ ดูถ่ายนะครับบันถ่ายเพิ่น บันถ่ายนะครับ บันถ่าย สูงนะครับ ราคาอยากไรมาไหนพี่
ตัวนี้33,000
ตัวแรกเนาะ ตัวแรก 33,000นะพี่น้องเนอะ ตัวนี้เนี่ย 33,000 ตัว
ตัวนี้ 27,000
ออกจากสีขาว อีกตัวหนึ่ง 27,000 เอา ราคาถือกว่ากันหลายตัวเนาะ สูงซ้ำกันนะครับแต่ว่าราคาเลื่อนกันหลายเติบตัวนี้ 20,000
สาวต้นแม่มันงาม
20,000เท่าไหร่ก่อนดิ
7,000
27,000นะครับ ราคาต่อรองไหนเนาะพี่เนาะ ต่อรองไหนนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เนาะ โทรเข้ามาฝากเบอร์โทรนะครับ บ่มีเบอร์โทร บ่เป็นหยังเอาอยู่บ้านไหน
อยู่ข้างบนพุ่นละ
ฮะ
บนในฝ่ายพุ่นละ
อยู่หอยฝ่ายโอ้ อยู่หอยฝ่ายนะครับตะการพืชผลเนาะ นะครับพี่น้องสนใจไปหา อยู่หอยฝ่ายกันเลยเนาะ
เป็นดองคุณ
อ้าวมันหมานนะพี่เด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ มันหมานครับมันโอ้เนี่ย ครับผม เดี๋ยวผมอยู่กับยายแตกนะครับยายแตก
ตัวนี้แม่ลูก
ยายแตกถือ เนี่ย ใส่ปากไปเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้องนะครับ ยายแตกนะครับ
เอาเวลา
ผมอยู่ยายแตกกล้วยงามเนาะ
ครับครับ
ยายแตกกล้วยงามว่าไม่ใช่ตัวพ่อมาเนี่ย
เอามาสี่ห้าตัวขายสองตัวล่ะ
สี่ห้าตัว
ครับ
ขายหมันก็เก่านะครับยายแตกเข้าขายไปแล้วสองตัวไปเลย
โอ้มาถือ เอาตัวนี้มาสิ บอกไม่นำขายไปนำกันไหนเนาะ
แม่นเบาเลยเบาเลย
ห้อง25,500เท่านั้นนี่
กำลังต่อรองนะครับตอนนี้
ก็เพื่อนให้รอดสองก็รอดอะไรนี่ เฮ้ย85เด้อ เอาตัวนั้นแม่ลูกแล้วนั่นลูกแม่นั่น
ยายแตกกำลังต่อรองนะครับ
ตัวนั้นลูกแม่เลยนั่นลูกแม่นั่น
ต้นนี้เท่าไหร่ก็พ่อ
ตัวนี้20,000
20,000
ครับมันจังจือไง
20,000ครับ
ครับ
ต้นแม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูก33,000
33,000
ลูกแม่ถือเลยพ่อจะแต่ถือ
33,000ถ้าเดินอ้อมก็ได้ไกลๆพอเลย
พ่อจะแต่ขายบ่แพงหรอก
เพราะว่ามันเสียงมาถึงอยู่แล้ว
นั่งบ่มีผู้
ดูนะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับ
ขายยากคุณ
33,000เนาะ
ครับ
โคมนี่
แม่นจะชัดจีละ
ต่อรองได้ ต่อรองไหนนะครับลูกแม่ลูกตัวแม่อีก
ลูกแม่ ครับลูกแรก
ลูกแรกความนะครับ
บ่ไม่ค่อยเฒ่าเด้อ ค่อยหนุ่ม เฒ่าแต่ผู้ขายนี่ล่ะ
เขาจะผู้ขายมันวะ เดี๋ยวสองตัวนี่บอกว่า
แม่น
เดี๋ยวตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้20,000
20,000ก็ตัวนี้ครับ 33,000ต่อรองได้มีรถรับส่งคือเก่า
ครับ ต่อรองได้ แม่น
ใหญ่แตกนะครับ
แต่แตะต่อแตะ
ใหญ่แตกใหญ่แตกอยู่ตะการพืชผลเนาะ
ครับปัตตพืชตะบุตตะพืช
บ้านตะพื้นตำบลตะพื้นตะการพืชผลนะครับ
อำเภอตะการ จังหวัดอุบลราชธานี
เอาเบอร์โทรนะพ่อ
086
086
257
257
8413
8413
พอจะแตะควายถือ
พอใหญ่แตกกล้วยเถียกมาทุกนัด
ควายหน่อยควายหน่อยน้ำ
มันหมานนะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับท่านที่เขามารับชมช่องโชคไพศาลนะครับตอนนี้ผมกำลังถ่ายทอดสดนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือนะครับอยู่ไฟกระบือเนาะอำเภอวารินชำราบนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวนะครับเนาะสำหรับท่านเดี๋ยวจะไปงัวต่อเนาะ ไปงัวต่อเนาะเอาไปงัวเนี่ยฮะต้องต้นไม้บ่ได้ไง นะ เนาะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่มารับชมก็ฝากพี่น้องกดติดตามนี่ผมจะขอ ปิดตัวนี้ก่อนนะครับขอปิดตัวนี้ก่อน ขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ